ไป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 ได้ไป ไป มึงอะไป
มึงอย่าไป มึงอย่าไป มึงปล่อยกูเครื่อง มึงอย่าไป มึงปล่อยกูเครื่องนะอย่าติดไป
ปล่อยได้ยังไงมาลด
โอ้โห เอาทุกท่าเอาทุกช็อต โอ้โหเป็นอะไรกันจังเนี่ย
ก็กลัวจะถอนไม่ทันพวกมึง
คนเรามันไม่เกี่ยวมึงด้วย
เอามาลดปล่อยหรือยัง
ปล่อยแล้วพี่
ปล่อยแล้วใช่ไหม
ปล่อยพี่ค่ะ
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว ไปกูเครื่อง อย่าไป ปล่อยกูเครื่อง อย่าไปวะ ปล่อยแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยมาเจอ
เฮ้ย ไปโรงแรมไปเถอะไป ไอ้ลิเกไอ้บ้าลิเกไม่ใช่เด็กเล็ก
เหรอ
จะเรื่องเกินไปแล้ว
ลืมตัวกลัวถอนไม่ทันพวกมึง
เฮ้ยไปแย่งกันถอนทำไมแม่ชีก็บอกอยู่ว่าใครเป็นเนื้อคู่ถึงถอนขึ้น
ถ้าไม่ใช่เนื้อคู่ถอนไม่ขึ้น
ถอนให้ตายไม่ขึ้นหรอก
ถึงไปยังไงก็ถอนไม่ขึ้น
ใครเอาไมโครมาขุดอีก
งั้นฉันขอคนแรก
ขออีกแล้ว
ไปคนละ
ผมจะขออีกแล้ว
แล้วทำไมเล่า
เมื่อกี้ก็ขอไปทีตอนนี้ก็ขออีกแล้ว
คนเรา ความสำเร็จอยู่ที่ไหน
นะ
อะไรความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ใช่พระองค์พูดถูกความสำเร็จอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจริงไหมอะคะ
ทำไม กูพูดผิดไอ้ทะลึ่ง
เหมือนกับเขาบอกกันนี่ว่า
ว่าอะไร
ไม่เลือกงานไม่ยากจนไม่เลือกคนไม่ขึ้นคาน
ไอ้ทะลึ่ง ฉันจะถอนก่อนแล้ว
ถอนเลย
ฉันขอคนแรก
อย่าถอนมากนะเดี๋ยวปุ
ไอ้ทะลึ่งคนละอย่างกันแล้วแกอย่าเสียใจนะ
ไม่เสียใจหรอก
ไอ้นี่เก็บเด็กจนเบอร์
ไป พระองค์
เป็นหวัด
พูดลำบากเนาะ
ลูกศิษย์พี่เก๋
วันหลังไม่ต้องพูดเขียนหนังสือบอกมาให้ผมฉันอ่านก็ได้ พูดเหมือนติดอ่างอะ
ไอ้ทะลึ่ง มึงนี่แขวะกูทุกช็อตนะมึงเนี่ย จะถอนต้นทานตะวันเหมือนดังใจ เหมือนดังใจ ตัวข้านี้ จะลองดูที ว่าจะเป็นไร
เฮ้ย ดูท่าจะแห้ว
ไอ้มารถ
เฮ้ยโอรสยิ้มด้วยได้มาแล้วเหรอ
พระยา
ฉันถอนขึ้นแล้ว
เหรอ แสดงว่าหม่อมฉันก็ไม่ใช่เนื้อคู่โธ่
อยากเห็นไหม
อยากเห็นพระยาค่ะ
นี่ไง
แม่พระองค์
ทำไม
จะเอาใบนี้ไปเลี้ยงต้อยเหรอพระองค์
ไอ้ทะลึ่ง
ไอ้โตขึ้นอีกเถอะ
ก็ ฉันถอนไม่ขึ้นได้มาเต็ม
ไปดึงมาถ้าเกิดเป็นหูเขาทำไมเนี่ย
ได้มาเต็ม
แล้วเกิดเป็นหูเขามาออกมาหูซ้ายหายไปข้างทำไงพระองค์หม่อมฉันไม่เอาน่ะ
มันคนละอย่างกัน
เหรอ
เฮ้ย
ก็ถอนไม่ขึ้นนะ
เรียงตามลำดับ ความหล่อ
ก็โอ้โหกูต่อไปเลยงั้นนะ
ฮะ
มองไม่เห็นใครแล้วนอกจากกูคนเดียว
ฮะเดี๋ยวไอ้มารถ
ใช่
แกนี่นะหล่ออะ
ก็บอกว่าเรียงตามลำดับความ หล่อมองไม่เห็นใครแล้วนอกจากพระองค์แล้วก็มีหม่อมฉันขี้เหร่ที่สุดคือมัน
โอ้ เออ
แกพูดมาก็มีเหตุผล
เออ
ไม่งั้นเมียไม่เยอะแล้วก็ไม่จนจนป่านนี้หรอก อะไรนั้นเขาตัดชุดใหม่กันเป็น10 ชุดแล้วกูยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย
พอเลิกกันทีไรก็ขนไปหมดบ้านทุกที น้องมัดอย่างเงี้ยน้องมัดมันขนนะ
ไม่แต่เหี้ยหน้าเหี้ย
ห้ามพูดถึงนะครับ กุ้งแก้วบอกมันเหมือนเข็มแทงใจ
เล่นไกลบ้านกันด้วย
อย่าพูดอย่าพูดไม่เกี่ยวกันละ เดี๋ยวก่อนต้องบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เออ
สาโท
เฮ้ย มีแต่สาธุ
สาธุบ้านมึงกินเมาไหม
ไม่มา
แต่สาโทบ้านกูนี่กินเมาตาปิ้นเลย
เอาภาษาของงดเหล้า
ฮะ
งดเหล้าเขาภาษา
กูเห็นกินกันจริงอะงดที่ไหน สาธุ
อ่าฮะ
เทวดาตัวผู้ตัวเมีย
จะพูดถึงเขาให้ฝนตกหรือไง มันโป่งดีอยู่แล้ว
บนบานศาลกล่าว
ยิ่งร้อนๆอยู่ไม่ได้ไม่พูดถึงเขาเบื้องบนรู้เปล่าเดี๋ยวฝนตก
สาธุ
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าหากมีจริงแล้ว
อือฮึ
ขอให้ลูกนี้ถอนต้นทานตะวันม่วงขึ้น
อย่าพยายามไปนะมึง
ทานตะวันก็พอแล้ว
ถ้าลูกก็ถอนต้นทานตะวันนี้ขึ้นได้แล้ว
อ่าฮะ
ลูกจะหาลิเกคณะกระต่ายขาว
เออมีงานเล่นแล้วพวกเรามีงานเล่นแล้ว เฮ้ยอย่าให้มันถอนขึ้นนะมีงานเล่น
จะหาลิเกคณะกระต่ายขาวมาทำการแสดงที่นี่
เออ โอ้ยคนดูจะได้ดูด้วยเออ
5 วัน 5 คืน
โอ้โหพูดจริงๆนะ
จริงๆเดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเองทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
เฮ้ยจ่ายแน่นอนนะ อ่า โอ้โหเยี่ยมมากเลย
ไม่ได้ดูกันเปล่าๆไม่ได้ดูกันอย่างนี้
อ่าฮะ
ที่หามาทำการแสดงครั้งที่ผมจะหามานี้จะให้เราชาวคณะนี้แก้ผ้าเล่น
เฮ้ย
เฮ้ย
กูลาออก
กูไม่เล่นในมารุด
เฮ้ยกูลาออกแล้วเนี่ย
กูไม่ธุระ
ไม่ได้
เฮ้ยมึงอะไรอย่างนั้นเล่า
เอ้า
ถ้าเกิดเขาทำหลุดไม้หลุดมือทำไงเนี่ย
เอ้า
พวกไม่ต้องมาแก้ผ้าเลยเหรอ
พวกมึงก็แก้ผ้าเล่นสิ
ไม่เป็นไรพวกฉันแก้ผ้าเลยแกก็ต้องเล่นด้วยเพราะแกอยู่ในคณะนี้
เฮ้ยเสียใจกูเป็นเจ้าภาพ
มันไม่เล่น
โอ้โหแม่มันฉลาดจริงๆ
กูเป็นเจ้าภาพกูมีตังค์พวกมึงต้องเล่นกูไม่เล่น
แล้วจะใครจะเป็นโจ๊กอะไข่เน่าตายไปแล้วนะ
เดี๋ยวหาใหม่ได้ไอ้ตัวน้อยๆที่ออกมาฉากแรกเลย
เออ
แล้วให้พระเอกกระต่ายขาวเนี่ยแก้ผ้าลำออกมา
โอ้ไม่ยกติดฟางเลย
ไม่ใช่ลำไอ้นั้นเลย
ลำอะไร
ไอ้นั้นลำไอ้มอนแทงกบ
อ๋อพม่า
พม่าแทงกบ
ทำยังไง
ลำท่านี้ พม่า
โอ้โหเอวดีเมียไม่น่าทิ้ง
เท่านั้นยังไม่พอจะหาวงดนตรีปี่พาทย์คณะ สมศักดิ์เนี่ย
อ่าฮะ
มาทำการแสดงแล้วก็มาแก้ผ้าอีก
ติดงานครับพี่ติดงานครับ
โอ้
มาไม่ได้ครับติดงานฮะมึงตัวดีต้องมาด้วย
ติดงาน
มาไม่ได้ฮะติดงานครับ
มึงไม่ต้องมา เท่านั้นยังไม่พอ
ติดงาน
จะให้ ไอ้ตะโพนนี้แก้ผ้าตีไอ้มือโปงแก้ผ้าตีไอ้มือฉาบแก้ผ้าตี
อือฮะ
นั่นไอ้มือระนาดสุดหล่อเลยเย้กำลังหนุ่มกำลังแน่นมึงจะแก้ผ้าตี
เออ
โน่นไอ้มือของไอ้เป้าไอ้เป้า ชื่อไอ้เป้า
เปิ้ล อ๋อชื่อเปิ้ล
นั่นแหละแก้ผ้าตีไอ้หมอปีมาทางนี้มึงไม่ค่อยถูกกับเขาเนี่ยมานั่งเป่าบนเวทีเป่าไม่เป่าธรรมดามึงต้องนั่งแก้ผ้าเป่า
ว้าเหว
อะไรจะย้อยน่องขนาดนั้นไอ้เฮ้ย
กูพูดให้เห็นภาพเลย
คนดูกูมาเต็มเลย เอ้า
สาธุให้ลูกถอนต้นทานตะวันนี้ขึ้นด้วยเถิด
อ่าฮะ
ไอ้ยัง
ต้องเอาเน้นๆ
เขาก็ตายหมด
จะถอนไหมเนี่ย
ถอน
จะถอนไม่เสียเวลาคนอื่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องมาถอนอย่างนี้
ลีลาคนนั้นชอบเล่นไฟที่นี่มึงรู้หรือเปล่า
รู้
จะถอนไม่ถอน
เร็วๆมารถ
ตั้งใจ ถอนละ
เฮ้ย ว่าแล้วไม่แก้ผ้าเล่นเกโอ้โหเวทีเลย
พวกมึงไม่แก้ผ้าเล่นลิเกแน่กูขอขึ้นเตรียมตัวแก้ผ้าเล่นลิเกเลย
กูบอกแล้วมึงอย่าบ่น เว้ย เฮ้ย
ไอ้โยดีใจจังเว้ยกูจะได้เมียกูลิเกอีกคนนึงแล้ว
กูบอกว่าอย่าบ่นอย่าบ่น
มึงจะไปไหนอ่ะ เดี๋ยว
เรื่องนะ